โอ้ย โอ้ยยังจะเกินนะนะ ลูกเว้มันก็เป็นจังซี่ <coughs> จังมาสังจังมาสังแบบนี้เฮ็ดดี เฮ็ดดีจัง ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งสวัสดีครับ เอ้ย โอ้ย โอ้ พี่หลงพี่หลง เรียบร้อยครับ เอ้ยเอ้ย อันนั้นก็ไม่ขึ้นโอ้อันนั้นขึ้นได้ครับ โอ้ ไม่ต้องกลัวครับหน้างานมีเจ้าหลิวกง แรงโพดจะไหน โอ้ เอาแบบไหน โอ้เอาแบบนี้เลยป่ะ โอ้ กูได้เฉยอ่ะ แม่ อุ้ยมันสุดจัดจริงๆครับ บี หนึ่งหกศูนย์ ซี แอล ใหม่ๆเลยอ่ะ โอ้สุดจัดจัดบอกไปแล้ว ไม่ต้องกลัวจมครับ พามาดูหน้างานสิบล้อวันนี้โอ้ย เสียงหอนหวานๆครับ ผ่านไปดูซาน เอ้อู้กันนี่ไหมอู้จังสังเลยพี่น้อง เฮ็ดดีเฮ็ดดี เฮ็ดดีจังสังเลย โอ้ ชิวเกิน <laughs> หมดเลยอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ โอ้ อู้ยังใหญ่อ่ะทุกคน อู้คักเลย โอ้ พี่หลงสุดหล่อมาแล้วฮะ มา เดี๋ยวมาดู มูโซ่นี่หน่อย เอา มักตรงไหนลูกพี่ อู้ตอนนี้นี่ ชอบตรงไหนจัดตรงนั้นเลย แล้วแต่จะเลาะแล้วแต่จะเลือกทำเลครับเลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะทุกคน <laughs> ไปเลยลูกเป้ ไม่ต้องกลัวจม หน้างานเรามีแมคโครสเปรย์แล้วก็พี่ใหญ่เลยเอ้ย หลบก่อนครับหลบก่อนหลบก่อน เอ้ย สองเผาครับสองเผา ไปได้ไหมไม่ไหวครับ เลยลงไป โอ้ โอ้ โอ้ดำเลยครับ เอ้ไม่รู้จะให้ดูกันไหนพี่น้องเนี่ยคันนี้ก็จม มันลื่นครับ เอ้ย อะไร เอ้ยโอ้สุดจัด ก็ได้แล้วฮะหนึ่ง โอ้ย โอ้ยอยากจะเกินนะนะ จังสังแบบนี้จังสัง เออ โอ้ สบายครับ เออ สุดจัดสุดจัดพี่น้อง โอ้ ต้องแบบนี้ไหมลูกเว้ย โอ้ย โอ้เขาปูผ้าดำด้วยอ่ะ ไม่ติดกระบะครับแบบนี้แจ๋ว โอ้มักแต่แนวนี้แล้วพี่น้อง โอ้แบบนี้แม่เนาะ จังเป็นจังเลยพี่น้องนี่ โอ้ยหมดเลยอ่ะ <laughs> สองทีหมดเลย โอ้กินง่ายโพดเนาะ จำท้องเที่ยวเบิดแม่ โอ้ โอ้รถใหม่ครับพี่น้อง อยากจะเกินอยู่เด้แบบนี้เนาะ เออ แม่แบบนี้ได้เร็วกว่าไมโครอีกครับคน เอ้ยในบ่อนี่สุดจัดเลยเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู <coughs> พาดูที่เทกันครับโอ้ มัดซ้ำ โอ้บัดเร็วโพดเนาะ เจ้าก็กินข้าวโปมบดหัวนะ ข้าวเดียวเบิดไปนี่แม่อุ้ย พูดน่ะ ในบ่อนี่เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวพาลงไปดูอยู่เดี๋ยวดูที่เทนี่ก่อนครับ โอ้ ยับลงไปยับ <laughs> โอ้ แม่ต้องส่งขึ้นมาหน่อย เสียการ มาแล้วโอ้ยโอ้ยสายควัน ไอ้ อู้ โอ้ราชาบ่อดินต้องอยากกินแรงเกินพนะ เออลูกเป๊ะ โอ้ โอ้หวัดเสียวเกินเนาะ มันใกล้กันพูดไหมเจ้านาย เฮ้ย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  โอ้ เฉียดกันนิดเดียวครับ ทั้ง ทั้งไอ้ โอ้ จังบักสังแบบนี้จังบักสัง เออ อู้ยกเลยเหรอ อุ้ยโหดเกินลูกพี่อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว อุ้ย เออ โอ้ เออ ลูกพี่มันก็เป็นจังซี่ <coughs> จังบักสังจังบักสังแบบนี้เฮ็ดดี เฮ็ดดีจังบักสัง อู้ โอ้ อู้มูเจ้านี่ยกล้อประหยัดเลยเนาะ คอยเบิ้งนี่เขาขึ้นเป็นบัตรบัตรเสียวอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวลูกพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอรถเกียร์ดีกว่า โอ้ สุดจัดเลยพี่น้องแต่ละคันเนี่ยแม่มีแต่แรงๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวออกก่อนครับ อยู่ใกล้ไม่ได้อันตราย พยายามอยู่ห่างไว้ดีที่สุดครับ เอ้ยแม่ นี่ครับขุมพลังอยู่ตรงนี้ครับ ขุมพลังมหาศาลเลย เออ โอ้ โอ้ อือ โอ้ติดเยอะเลยอ่ะ เออ เลยเลยลูกแม่ เลย เออ นี่ โอ้ไปแล้วครับคันแรกอีกแล้ว เออ โอ้ออกทางนี้ออกทางนี้ รู้สึกว่าคันนี้ไม่กลัวจมเลยนะเอ้ย โอ้เหยียบไม่กลัวจมเลยอ่ะ โอ้ยยกด้วยแม่ ฟังได้ต่อลูกเว้ย โอ้ มันจะขึ้นมาแล้วลูกเว้ย เอา อันตรายโอ้มีไมโครอยู่ครับไมโครอยู่ใกล้อยู่ โอ้ตามมันมาสามหก โอ้ไม่ขึ้นครับแม่ สามหกก็มาโอ้ย ตกใจหมดเลยลูกเป๊ะ เอ้ยยกล้อแล้วอ่ะหนึ่งคัน โอ้ไม่รู้จะดูคันไหนเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ยกล้อแล้ว ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งอู้ สบายครับ อ่า โอ้ยผมโมโหเสียเบิ้งกันได้พี่น้องมัน หลายคันแห่งมัน มีแต่มันมันเลย สามหกครับ อันนี้ก็ยังไม่ขึ้นครับน่าจะรอแมคโครดึง ดึงท้ายช่วย <coughs> โอ้ออกไปหมดแล้วพี่น้อง อืมสามหกสามเจ็ดกันมาพี่น้อง เอ้ย ไปเลยลูกเว้ย เท่ออกดีเถอะวะ โอ้ผ้าสีดำนี่ไม่ติดกระบะเลยครับ จัดเลย <coughs> เอา เอาลูกพี่เดี๋ยว น้ำน้ำ เด็ดดีจ้ามือสัง อันนี้ยังรอเลยอ่ะ ดูคันนี้หน่อยสิ ท่อใหญ่ด้วย ยกล้อเดินลงไป โอ้ ขอบคุณมากผม เฮ้ยเดี๋ยวไปดูรถหล่อกันหน่อย แหมนี่ยังหล่อเลย น่าจะเป็นดาวมหาลัยแล้วมั้งอยู่ในเนี้ย สุดแล้วกันเนี่ย เอ้ย เรียบร้อยครับ นิ่มๆรถหล่อเชือดนิ่มๆ เออ ไปไหนลูกแม่ แข้งแรงๆแบบนั้น แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะจมแล้วขึ้นไม่ได้บอกเลยนี่ ตัวเต็งอยู่นี่ครับ สุดจัด โอ้สบายสบายครับ แหม เอาเสียงเบรกเจ้าคือเสียงแมวแต่ลูกพี่ ร้อยโอ้นี่แล้ว เนี่ยเนี่ย เนี่ยของแท้เนี่ยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราปิดท้ายกับพี่หลงกันนี้แล้วกัน โอ้เอ๊ะถอยยางไปวะ สุดเกินเนาะ ยูโรทู อู้ แม่เสิร์ฟถึงที่ครับ จะขึ้นในบ่อบ่หูเด้อนี่ แต่สองเผาครับกินนุ่มนวลแบบนี้สบายครับ ขุดน้องหน้าฝนพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับแม่ ต่อไปต่อไปเป็นหน้าที่พี่ลิ้วกล้อง นี่เฮ้ยลูกพี่ <laughs> เจ้าขึ้นลงไปเลยแต่มันไม่จมหรอก อ๋อ โอ้คักเลยพี่น้องนะ เฮ้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่มันนี่ จางหมกสังแบบนี้ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ บายบายครับผมสวัสดีครับ